โอ้โหไดจงมาก็มาเตะไปจังเลยทำอะทำอก็เ้ตามมันนะมาเขียนนั่นเขาว่าไงไอ้เหรอลลาโอ้โหโอ้โหตาเห็นอะไก็เขียนไม่ไหน เจ๋งนว่าเข้มเลยกับทารก็เข้มอะไรก็เข้มไม่ได้เป็นต้องหรอมาทำดีลินเดียวขับลงเลยม่ตาะก็ไม่มละละตาเฮยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเเียดจกไข่ลอกกันนั่นจไข่กันนั่นน เหมือนจัางมาได้หมือนเจมี่มาตกอันนี้ลุกง่ายมากแน่แน่ๆห้ามแน่ๆกุมแนวล่างเลยมันได้อเออให้เ่นกกมแนวล่างในหยาบใจมือใคร้องมันเปรีหนมันเลยลุกลามอีกตื้งเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอกอีลอมั้งอออลอดูลอเออนึ่เดยคายนึงนนี้แกยิมแฉเลยอ่ะเออแลยก็มาเคก็เล่นลูกไม่เนลูงหมเลยอ่ะแฉล้าแหลดเลยแฉลงเลยเลือเอหลอเนานะฮะทำได้ได้ละทำเนีละนี่นี่นี่หาอันไหนมาจูไหนหอเลียดออกเลดเขาม่นเออ

อ้ามนึงโอ้โหเลยติอ๋อขมามเมื่อกื่นเลยงาอเจรู้นะเนี่ยามันมาอนใช่ะเออองเมื <laughs> ่ออเออฮัมฮ <igor ina> ัมฮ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 ัมอัมฮเออัมฮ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 ัอฮัมฮัอฮัมฮัมฮมฮัมฮัอฮัฮัมฮัมฮมฮัมฮัมฮเออัมฮัอฮัมฮัม ăn luôn à cái tơ ăn tơ nè không mày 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 เอ่ไม่ปวดปยดอะไรบ้างปวมมลกเปมอไ้าไหมมูก้้ลเยกยู่เยาเ่็นจ้องหะเป็นถ่ายไม่เยอหมองโอ้ป้อเข่าเข่ามาแน่แน่มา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 

อ่ะไก่มาเพิวเข้มนั่นแหละเออให้ละมันตัดพิวอ่าจะมีอะไรอ่ะตาฮานหมแม่เม้ฮะนเล่นมังกอืเนาะม่เนาะไปอยู่ชมงเลยน่ารู้เอามึงกเาวเร่อนันอก็ว่ามไม่คเมึกล่าวเลยอมั้ไก่ตเมจะหายล้อกมจันะหยได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าต้หล

ยิว่เต้าเนี่ยแกเคยนอะก็ไม่เคีกัแกเต้มันจะไล่ะเต้ไม่ได้เฮ้ยใช่เยอะนม่เห็นาเขาต้องเงนี่แ่เนี่ยไปตาไปตาที่นี่้าหาตงอื่นกันนี่น

อมาหยิบ oh กันเลยใครหยิบก็นด้เลยเนอเอาไปหลัรทํหน้ามีนทำยั่ไนี่ยก็รปตานก็มันบลละอั่นคบ้านำหน้านี่นบอลอะไรกันเนี่ยยอกกินอะไรอ่ะกินเลยเลยอ่ะต่าอ่างน้ำหม้ตัวก้นข้าบนไหนกิคโซ่เขาได้ก็ได้ก็ได้ยิบยละก็กันเลย

นี่ลายมาเียกบมันชื่อนั่นลหลลงมาเลยเออเอาไว้เอาเอางเงนืออารังเนือข่าวันไหนเือม้า หายจาครน่หาต้องเนื้อกมัตัวกังตปยลยหแค่นัห้องเนื้อห้งแค่นตวกครมังเลยเหนไอยเหนื้อยู่เลยอ่ะจริงขึ้นขับอไี่อย่เนี่ยคเวนโคนได้กันเนียะหน่อ่ะมากันชิลูกไเจ้าอะไรก็ได้อล่ะมั้ก็ใหตายอ้าวนันก็จังจำอ่ะ ในนเาแกมแล้วค่ะบหม่ชุคขาเหม่ชุงมาปลอเข่าเขาอันัมาตัวมาแค้นเลยว่ะติ๊โปเข่าอนนเาหม่ชุงขาเหม่ชุค่ะอินจมคบข